น้องงง
น้องตื่น
น้อง น้องงงอะไรก่อน
เฮ้ยพี่เป็น เอฟ ซี ข้าวผัดผักไม่ใส่หมูมานานแล้ว
ช่องไหนคะ
พี่ข้าวผัดอะไรนะ
เปิดเสียงให้หน่อยพี่เปิดเสียงให้หน่อย
ทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึง
แคปหน้าจอแคปคลิปให้เพื่อนเข้ามา
น้องพี่เป็น เอฟ ซี ข้าวผัดผักไม่ใส่หมูมานานมาก
ช่องไหนคะ
พี่พี่ช่องผิดปะคะ
ทำไมอ่ะ
ข้าวผัดอะไรนะพี่
ข้าวผัดผักไม่ใส่หมู
ไม่ใช่นะคะ
พี่พี่น่าจะช่องผิดเปล่า
น่าจะช่องผิดหนูขอโทษจริงๆค่ะน่าจะคนละช่อง
เอาเหรอ
แล้วหนูชื่ออะไรอ่ะ
แล้วหนู
ข้าวผัดหมูไม่ใส่ผักค่ะ
ชื่ออะไร
ข้าวผัดหมูไม่ใส่
เราบอกว่าอะไร
ข้าวผัดผักไม่ใส่หมู
พี่บอลหนูอยากเจอ
ไม่ มันมีผักมีหมูเหมือนกัน
ฉันจ้างเขาแล้ว
อุ้ย
จ้างเขาดิวเขาแต่
ยังไง
เขาติดสัญญา
เอาอยากเจอตัวจริงอ่ะ
ก็เอาเขามาเล่นหนังสั้นหนูไง
จ้างมาเล่นหนังสั้นได้ไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะ
มันจะดีเหรอคะหนูแสดงไม่ค่อยเก่ง
แสดงได้หรือเปล่าหนูแสดง
ไหนหนูลองแสดงให้ดูหน่อย
หนูบทไหนบ้างอะคะ
คือหนูแสดงไม่ค่อยเก่งนะคะพี่แต่ว่าพี่ลองพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ
อันไหนลองพิจารณาดูหน่อยไหนลองเล่นบทบาทหน่อย
ขอ บทร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้ก่อน ร้องไห้
พี่ขอหัวเราะได้ไหม
น้องเป็นอะไรอะหัวเราะเหรอ
หัวเราะหัวเราะ
ยังน้ำตาหนูยังไม่ทันออกเลยค่ะ
ผมให้เขาร้องให้มันจบก่อนเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่อง
เป็นเรื่องนะคะ
ร้องไห้น้องร้องไห้ให้จบก่อนร้องไห้ครับ เสียใจร้องไห้ เหมือนสูญเสียของรัก เขาพัดพรากจากเราไปแล้วเขาจะไม่กลับมา เขาไปจริงๆแล้วอ่ะ
เขาอะไม่เท่าไหร่หรอก
เรา
น่าจะไปก่อนละ
ผ่านไหม
เฮ้ยได้นะ
ได้เหรอคะ
พี่คะพี่พี่ดูในนี้ค่ะ
อุ้ยน้ำตาพี่เพิร์ล
น้ำตาน้องออกมาจากใจ น้องคือถึงจริงเจนนี่
นี่คือคำว่าร้องอย่างจริงใจ
ทำไมเขา พี เค ชนะหนูอ่ะ
อ้าว
อ๋อพวกเรามันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเธอ
พี่ไม่ดังแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูส่งปลาฉลามเอง
อุ้ยอยากเจออ่ะพี่ชอบมากเลย
เอาบทไหนอีกดีคะ
เอาบทอ่ะน้องแสดง
หัวเราะหัวเราะ
หัวเราะแบบร่าเริง
อย่างนี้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 หยุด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  น้องเสื้อเหลืองอ่ะเป็นเมียน้อยส่วนเสื้อม่วงเป็นเมียหลวงแล้วแย่งพี่ยิวกัน
อ่ะบทบาท casting ครับ
อ่ะขอเริ่ม
action มีผักด้วย
อ๋อมีกินเปรี้ยวหน่อยๆครับพี่ไม่มีอะไรฉันเป็นเมียน้อย
จ้าฉันเป็นเมีย
เก๋ก็ต้องมาฟาดฟันฉันสิ
ฉันเป็นเมียหลวงที่เรียบร้อยไง
ฉันว่าบทมันน่าจะต้องสลับกันนะคะพี่
ไม่เราเป็นเมียหลวงที่แรงเมียน้อย innocent
อ๋อได้เลยค่ะ เอียน
เฮ้ยเอียน
มึงเอาผัวกูไปเหรอ
ดังภาพดังภาพ
หนูไม่รู้จริงๆนะคะว่าเขามีเมียแล้ว
ไม่รู้จริงๆหรอว่าคุณพิชิตเขาเป็นของฉัน
ท่านเจ้าคุณพิชิตเลยเหรอ
ที่ไหนวะ
เออหนูช่วยมาก
อะไรคะ อ๋อ อันนี้พระพระเอกชื่ออะไรคะ
ยิวยิว
ยิว
ยิว
อ๋อ
ยิว
พี่คิดมาจากไหนก่อน
มีเอียนบอก เอียนกับคุณหญิงแล้วมี ท่านหลวงยิวอ่ะ
เมียท่านหลวงยิว
ท่านหลวงยิว
ท่านหลวงยิว
ตอนนี้คนดูน้องเท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ดค่ะ
เฮ้ย คนดูเราเจ็ดหมื่น
โอ้
ทำไมมันกลับกัน
กล้าพูด
หมื่นแปดแล้วค่ะคนดูน้องหมื่นแปดเจนว่าเราเลิกเป็นเหอะอินฟู
ว่างวันไหนบ้างมาไลฟ์กับพี่หน่อย
เออเดี๋ยวต้องถามคนรับงานให้หนูก่อนหนูช่วงนี้งานเยอะ
อ่าอ่าเจนนี่เข้าเข้าบทก่อน เจ้าเจ้าบทคุณเหลียคุณท่านหลวงยิวกับเอียนและคุณหญิงอ่ะพร้อมแล้ว action
คุณหญิงเย็น คุณหญิงเย็นคือเมียน้อยเหรอคะ
เอียนคือเมียน้อย
เอียนเมียน้อยลูกเอียนเมียน้อย
แกเป็นเมียหลวงแล้วก็มีมีผัวชื่อคุณหลวงยิว
โอเค ฉันเห็น แกเอาคุณหลวงยิว
ไม่ได้นะ
ฉันเห็นแกเอาคุณหลวงยิวของฉันไปนอนด้วยเมื่อคืน แกทำอย่างนั้นกับฉันได้ยังไง
คือคุณหลวงเขาแค่แวะมาเอาของเฉยๆนะคะ
แล้วทำไมเขากลับตอนเช้า เขาไม่ใส่กางเกงในตัวที่ฉันให้ไป เมื่อคืน
อ๋อมันมีเป้าแตกหนูก็เลยเอามาเย็บให้ค่ะ
ฉันจำได้ตัวนั้นฉันเพิ่งซื้อให้รุ่น limited มีรูปลิงอยู่ข้างหน้า
ว้าย มีรูปลิงอีก
ก็คือว่าตัวนั้นน่ะ คุณหลวงยิวอ่ะเขาได้ทำปืนหนูก็เลยเอาออกมาซักให้ค่ะ
เขา
เอาเป็นว่าผ่านเอามาเล่นหนัง
ผ่านนะอ่ะ
ฉันจ้างให้ฉันจ้างให้
อยากให้น้องเล่นหนัง
ฉันจ้างให้
คะ
มาเล่นหนังสั้นกับพี่
มาเล่นหนังสั้นกับพี่เจนหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องถือสินค้าอะไรเลย
ไม่ต้องถือสินค้ามาเล่นเฉยๆพี่จ้างเฉย
อู้ได้เลยค่ะอย่างนั้น
บทไหนล่ะคะพี่
เอาเอาเป็นสไตล์ยังไงอะคะ
สไตล์ตลกของพี่เป็นหนังสั้นตลกมาก
ๆเป็นหนังสั้นตลก หนูหนูไม่ต้องถือสินค้า หนูแค่มาเล่นให้พี่เจนนี่พอ
อืม
พี่เจนนี่ค่ะ ฟองค่ะฟอง
ฟองฟองฟองพวกพี่ว่าทีพอดีฟอกสบู่กันอยู่
แล้ววันนี้หนูไม่ขี่รถหรอ
อยากเห็นแล้วคะ
ฉัน
อยากเทนะ
พี่ไม่เคยเห็นอะไอ้สอง
นางเย็น
เขาบอกว่าขี่รถอะไรอ่ะขี่อะไรหรอ
ขี่มอเตอร์ไซค์
ถ้าเขาอยากเห็น
ขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ยหรอ
พาจีโร่
คือขี่ปกติทำไมทำไม
พา จีโร่
พี่เรียกชื่อก่อนค่ะ
คาทรีล้อ
พาทีร้อยครับ ต่อไปเราจะได้ชมแล้วนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ทำทำกันสดๆร้อนๆเลย อู้ เฮ้ยกลับมากลับมาไปไหน กลับมาพวกแกไปไหนกันมาหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะเข้ากลับมา
เออเร็วเร็วไปไหนกันน่ะ
โอ๊ยไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไปไหน ไปไหน ตรงนี้โอ้
กระจกพังเลยเพ่
และเขาก็กลับมาเรียบร้อยแล้ว อย่างปลอดภัย
แต่หนูขี่ไม่ค่อยเก่งนะคะ
ไม่เก่งเลยลูกไม่เก่งเลย
หนูขี่ไม่ค่อยเก่ง
มึงอึ้งปัง
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ
ขี่วนเสาเนี่ยเนาะ
ใช่
คนดูเป็นหมื่น
คนดูเป็นหมื่นเขาขี่บนเสา
ขี่ เสาคนดูเป็นหมื่นพวกกูฟอกสบู่จนหน้าแห้งแล้วเนี่ย
พวกพี่มือเปื่อยกันเลยนะเนี่ย
คนดูห้าพัน
สองหมื่นสี่ค่ะ
ขนาดนี้มือพวกพี่เปื่อย
ป่าอ้อยป่าอ้อยคืออะไร
คุณพี่ค่อนข้างที่จะอยากจะไปใช่ไหมคะ
ปากโอเควะ
แล้วตอนนี้เขาก็เลยจะพาเราไปป่าอ้อย
เนี่ย บ้านบ้านเขาอยู่ที่ป่าอ้อยเหรอ
ใช่ใช่เขาเลยจะเดินทางไปป่าอ้อย exclusive มากเลย
แล้วแล้วพาพี่ไปไหนนะ
หนูพาพี่ไปไหนคุยกันก่อน
ไม่ไม่ไม่คุยไปป่าอ้อยเลยหนูไปป่าอ้อยเลยหนูไม่ต้องคุย
มึงใช้กูเยอะนะวันนี้
อะไร
เขาพาเราไป
ป่าอ้อย
นี่ไงคะ
อ้อย
คุณพี่ นี่
เฮีย
ถ้าเธอมีป่าอ้อย
go to ป่าอ้อย
เจนนี่พาเขาไปป่าอ้อยในบ้านเราเลย
แล้วเขาไปจริงอ่ะ
พี่พี่
ฮะ
ไปน้อยเนาะ
แต่แต่พี่ต้อง
น้องงูจะกัดเปล่าลูก
คุณพี่รอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับผม
ไม่กัดค่ะไม่กัด
รอ ได้ค่ะมอไซค์มันตกหล่มเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอได้
ค่ะมันค่อนข้างที่จะตกลมนิดนึงค่ะพี่
โอเคโอเค
ทำไรอ่ะเฮีย
มอไซค์ตกหล่ม
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ติดลมมาซ่านโอ้ยคุณผู้ชมครับนี่คือสดๆเลยนะครับ เหตุการณ์มอเตอร์ไซค์ติดลม
แล้วดึงเองอะไรเองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ๊ยกูงงไปหมดแล้วชีวิต
ใช่ค่ะพี่เล่นเอง เจ็บเอง ไม่มี stand-in
ไม่มี stand-in และดึงขึ้นจากหลุมด้วยตัวเองด้วย
เจนนี่จริงๆเราน่าจะให้น้องเขามาแสดง
ได้ไหม
ขอคิวด่วนสุดเลยดีกว่า
เอาคิวมาด่วนสุดเลย
พร้อมโอนบอกผู้จัดการเลย
เดี๋ยวโอนตอนนี้เลย
เฮ้ย
เอ้าเราใจถึงด้วย
เออ
น้องพี่ควรพร้อมโอนเลยค่าตัวคนเท่าไหร่ นี่
นี่
หนูว่ามาค่าตัวคนเท่าไหร่
นะต้องถามคนรับงานให้หนูอะค่ะ
จะมีรถไถจอดรถ
หนูหนูมีหนูเพิ่งตั้งไปขอเลทหนังสั้นพี่โอนกับผู้จัดการได้เลย
เออ
ไม่ต้องถือสินค้ามาแสดงกัน
มาแสดงเฉยๆบอกให้เต้ยทักไปถามผู้จัดการน้องหน่อยว่ามาแสดงของ
สนุกสนุกมาจอย
คือพี่เจนนี่คะ หนูต้องบอกพี่เจนนี่ตามตรงนะคะว่า
ๆ ได้ครับ
หนูสองคนค่อนข้างที่จะเฟมัสค่ะ
วาย
คือ
ยังไงล่ะอันดับหนึ่งของประเทศไทยน่ะ
เป็นน้องใหม่ เป็นน้องใหม่ที่ค่อนข้างจะเฟมัสด้วย
อุ้ย ว้ายแรง
อาจจะทำให้พี่ อาจจะทำให้คุณพี่ เอิม
โด่งดัง ประสบความสำเร็จ
อาจจะทำให้คุณพี่เอิม
เป็นที่รู้จัก สร้างความสำเร็จ
โอ้ยเขาพูดเลย
โอ้ ยมึงก็ให้น้องเขาพูดก่อน
พี่หนุ่มคะพี่หนุ่มหยุดก่อน
เว้ย
นี่เราก็รู้
มึงก็ไม่หยุดเนาะ
เขาบอกว่าให้ไปรถไถหน่อย
อยากทำให้อะไรนะ
พี่อยากร่วมงานกับคนเฟมัสมากๆเลย
อะไรคะ
เออ
อ่ะ พี่ก็เป็นแค่พี่ก็เป็น
แล้วคุณพี่โอเคใช่ไหมคะ ที่แฟนฐานแฟนคลับของคุณพี่จะย้าย
จะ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 หายไปอ่ะ
จะจะย้ายมาอยู่กับหนูคุณพี่โอเคใช่ไหมพี่ต้องรับได้นะ
พี่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าพี่เป็นอินฟูช่องเล็กๆที่คนตามสิบแปดล้านเองอ่ะ
เออก็แค่อันดับหนึ่งใน
เออ
อันดับหนึ่งของประเทศ
ประเทศ ใช่
สิบแปดล้าน
มันก็จะสู้ความเป็นของหนูไม่ได้
สิบแปดล้านล้าน
สิบแปดล้าน
นี่แค่สิบแปดล้าน
น้องบอกเขาไปว่าเราตามเท่าไหร่
หนูพูดมาเลยหนูว่าของหนูตามเท่าไหร่
หนูพูดเลย หนูพูดตอนนี้
สามสิบล้านยังไม่ถึงสามแสนค่ะ
เขาบอกว่าน้องมีคู่จิ้นชื่ออะไรชื่อแบงค์เหรอ
ไม่มีนะคะ หนูตัวคนเดียวหนูรักเดียวใจเดียวคนเดียว
คือจริงๆแล้วพวกหนูสองคน
หนูรักตัวเอง หนูจิ้นกันเองค่ะ หนูรักกันมาก
อ๋อคุณกันเอง
ใช่ค่ะหนูรักกันมาก
อ้าวคุณรักกันข้างหน้าเขาก็รักกันอ่ะคุณกอด
หนูหนูหนูจะตบไปแล้วลูก
อ๋อฮะ
เจนนี่เจนนี่พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นกอดสู้เลย
กูสู้ได้ไงเนี่ยเหนียว
มาถึง
อ่าเเหนียว
ขนาดนี้
เฮ้ยหนู ทำไมคนดูหนูเยอะเพราะหนูขับรถไถเหรอ
เจนนี่เราไป
เพราะเพราะว่าคันเมื่อกี้เลยค่ะพี่
คันเมื่อกี้นี้เลย ที่ตัวแจ้งเกิด
รถไถคืออะไรอีกอ่ะ
เขามีรถไถด้วย สามหมื่นสามมาจ้ะ
สามหมื่นสามแล้ว
ขับขับรถไถเองเหรอขับขับเป็น
ไอ้คุณรถไถ
ผู้หญิงเนี่ยนะ
พี่แต่วันนี้รถไถ
วันนี้รถรถไถไม่อยู่
ไถไม่อยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องขอโทษด้วย
ไม่ต้องโชว์ก็ได้เกรงใจ
ไม่ต้องโชว์แค่แค่แค่หน้าหนูมันก็เฟมัสมากแล้วลูก
โอ้อุ้ยหนูอยู่จังหวัดอะไรกันจ๊ะ
เหนื่อยขนาดนี้
ไกลมากเลยพี่ กาญจนบุรีค่ะ
เหนื่อยขนาดนี้
ไม่ไกล
พี่เคยมาเที่ยวยังคะ
น้องอุ้ยไม่ได้
ก็นี่ไงฉันก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้คนติดต่อไปเลย
คืออย่างเงี้ย
นี่เขาบอกเอาน้องแบงค์มาด้วยแบงค์คือใครอ่ะ
แบงค์คือใคร
แบงค์ไหนอ่ะ
แบงค์วงแคสค่ะ
โว้
โอเค
ว้าย
ยไม่ยาก
คุณโทรโทรหาพี่แบงค์วงแคสหน่อย
อ่ะอาจจะแบงค์วงแคทถ้าน้องเอาแบงค์วงแคทมาพี่จะเอาไวน็อตเซเว่นมาด้วย
โอ้โหดูดูแก่
เก่าเลยกูรู้เลยว่ามืออายุเท่าไหร่
นี่ใครอะคะ
น้อง
ใครอะคะ
นี่ใครอะ
อ๋อแต่ว่าสองคนนี้ก็แสดงได้ดูแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวพี่คิดบทให้จึ้งๆเลย
แสดงได้ไหม
น้องเขาน้ำตาเขาถึงนะน้ำตาเขาถึงมากเจม
อืม ใช่แล้วโครงหน้าเขาสองคนเหมือนดาราแบบฮอลลีวูดเลย
พูดไหนอ่ะ
เอ้ย
ใช่ดูดิ
จริงๆ หลุดมาก
อันนี้พี่พูดจริงไหมคะเนี่ย
จริงขนาด
ใช่
จริง
หน้าสด
คิงคองปะคะฮอลลีวู
เพราะพี่เป็นคน
ฮอลลี
ดคิงคอง
จริงใจอยู่แล้ว
วูดแถบไหนคะ
คิงคองปะคะพี่
ฮะ
ฮอลลีวูดคิงคองปะคะ
คนนี่แหละสวยโอ้โหขายของได้เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่
คือพี่เจนคะเอาจริงๆนะคือหนูไม่ได้มีดีแค่การแสดงนะคะ แต่ว่า
แต่หนูมีลีลา
อีกอย่าง ใช่ค่ะลีลาอย่างหนึ่งที่หนูอยากให้คุณพี่ได้รับชมก่อน คุณพี่จะได้ตัดสินใจถูกว่า เออจ้างไปเออน้องเขาครบเครื่องนะดูแบบ
ต้องคุ้มต้องคุ้ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คุณพี่ได้ได้ได้ลองชมก่อนนะคะ
อ่ะ
แล้วก็
ได้ครับอยากลองชมครับมาขออนุญาตตั้งใจลองชมวางสบู่แล้วนะชมน้องเลยเนี่ย
ไหนไหนไหน กูไม่ขายแล้วของมา
ไม่ขายของแล้วมานั่งชม
กูแพ้ตลอดเลยเนี่ยเขาพีเคมาเนี่ย
เดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรา
เจนนี่อย่ายอม
นี่เขาสวยนะพี่
และนี่คือการเต้น
เขาสวย เขาเต้นท่าแปลกแต่กูลืมร้องโอเค
คืนนี้เราต้องสู้คืนนี้ล้างมือ ล้างมือแล้วมาแก๊ง
ล้างก่อน
พี่เขาโหนแล้วพี่
เรา
โอ้โหกูหมดสู้ไม่ได้เจนนี่
แก๊งเรา
เจนนี่กูสู้ไม่ได้
ไหนก็โหน
กูกระดูกกระเดี่ยวกูมันไม่ได
บ้านเราโหนได้ไหม
้
แล้ว
บ้านเราร้อยล้านอะโหนไม่ได้เนาะ
อะไรนะเนี่ยทุกคน ไป น้อง น้องคะ น้องเต้นเบามาก
จริงเหรอคะนะคะ
เดี๋ยวน้องมาเจอน้องชายพี่นัดนัดเข้ามา
ฮะเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า เขาโหนแล้ว
เขาโหนแล้วแพ้เขาเถอะ
โอ้ยน้อง น้องเป็นคนสวยที่โคตรแปลกเลยอ่ะ
เออ
หนูสวยแล้วค่ะ
หนูสวยมาก หนูแปลกด้วย หนูร้องเพลงได้ไหมพี่เป็นเจ้าของค่ายเพลงนะ
อ่ะอันนี้นึงเทสเสียงเต้นได้ร้องจะได้หรือไม่
ตอนแรกว่าจะยังไม่ทำค่ายเพลง
ตอนนี้ทำเลย
มัน
ตอน
อ่ะ
คือทางถนัดเลยค่ะพี่ในการใช้เส้นเสียงของพวกหนูเนี่ย
นี้จะทำแล้วเพราะน้องเข้า
เขารู้เรื่องการใช้เส้นเสียงด้วยว่ะ
แสดงว่ามีทฤษฎี
อ่ะไหนลองใช้สิ
พี่อยากให้หนูร้องเพลงอะไรคะ
เลิกคุยทั้งอำเภออะ
จะเลิกกูทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
โอ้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 
อ่ะน้องน้อง
ผ่าน
ช่วงนี้พี่ปิดค่ายอยู่เดี๋ยวไปเออ
ปิดค่ายละค่ายปิดละยังยังไม่พร้อม
หนังสั้นก่อน
อ๋ออันเมื่อกี้คือการแสดงค่ะเดี๋ยว
หนู
อ่ะขอร้องจริงๆเมื่อ
ต่อไปจะ อ่ะ
หนูแกล้งหนูแกล้งค่ะพี่เจนหนู
กี้พี่ว่าเขาแกล้ง
อ๋อโอเคงั้นขอเพลงที่น้องถนัดมาได้เลย
เดี๋ยวคนละท่อน
ได้
เธอมันเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันใจมันทรงใจอย่างแรง
โอ้ เพลงเราดังนะเพลง
เฮ้ เธอไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ว่าฉันหวั่นไหว หุ่นใจอย่างแรง
พี่ร้องแบบนั้นจริงๆเหรอตอนนั้นอ่ะ
เจนนี่บอกแบบนั้น
เดินไปหาไปทักเราแรงว่าเธอว่ารัก
ถูกต้องแล้วครับเรื่อยๆครับ น้องอย่าหยุดครับ
นี่คือสนับสนุนแบบนั้นเหรอ
แต่มันก็เร็วเกินไป
ถูกต้องครับ
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแรงกันข้างก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อน
นาลี
เพราะตอนนี้ยังไงยังไงยังไง
คุยฉันอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ไปไปเรื่อยๆ
ใจรักให้เธอทั้งใจ ร้องเพลงลบลิขสิทธิ์ค่ะว่าเพลงเธอเท่านั้น
สุดยอดมากครับ
จะเอาเธอแค่คนเดี
ไม่ไม่เจ้าของรับลิขสิทธิ์นั่งอยู่ตรงนี้หนูไม่ต้องหลบหรอกหนูร้องตรงๆได้เลย
ยวอย่าทำให้เรียวให้รู้
น้องหลบลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับเพื่อความปลอดภัยของการร้องเพลง
ไม่ต้องหลบพี่เป็นเจ้าของหนูใส่เต็มเลยมา
อ่ะขอใส่เต็มครับมา
ปล่อยไม่ติดอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องหลบแล้วนะ
พี่ไหวแล้วพี่ไหวแล้ว
คือดีมากๆใช่ไหมครับที่ไหว้
อย่าร้องอีก เราเล่นเราเล่นเราเล่นร้องดีร้อง
มากหรอกค่ะพี่
จริงๆเพลงมันก็หลายร้อยล้านวิวอยู่แล้วพอแล้วน้องเดี๋ยวมันจะเพิ่มมากกว่านี้
ร้องดีร้องดีมากร้องดีมากเลย ร้องดีมากเลย
อุ้ย
เฮ้ยพี่คือคนแรกนะ
พี่กลัวแล้ว
ที่ชมพวกหนูอ่ะ
น้องพี่กลัวน้องอ่ะ
จริงๆพี่คือคนแรก
พี่กลัวน้อง
แต่หนูต้องอัดคลิปนี้ใส่กรอบที่บ้านไว้แล้วค่ะพี่คือคนแรกที่ชมน้องสองคน
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆอาถือว่าแบบเต็มที่มากๆเลย
คือน้องเก่งมากมีความสามารถรอบตัวไม่ว่าจะได้แสดงด้วยอะไรด้วย
แล้วน้องทำ ทำอาชีพอะไรกันจ๊ะ
ไม่อยากจะ พูดเลยค่ะ
บอกเถอะบอกเถอะไม่ต้องเขิน เร็วๆทำ
หนูกลัวพี่
หนูกลัวพี่จะ
ไม่กลัว
รับไม่ได้ อะค่ะ
มาไปสิ
ผม บอกได้
เป็นนักแสดงเหรอ
เป็นสาวอบตกับเป็นครูศูนย์เด็กเล็กค่ะ
โอ้ย
ครู
ดีใจแทนกับอบตนั้นด้วยนะ
คุณครู นี่คุณครูเหรอคะ
คุณครูสอนวิชาอะไรครับ
เป็นครูสอนเด็กเบบีค่ะ
ครูสอนเด็ก
เห็นอนาคตเด็กเลย
แล้วแล้วบ้านเจนนี่มีเด็กสองคน
ตัวอย่างที่ดีมากๆเลย
นั่นหมายถึงเจนนี่กำลังจะหาครูให้ลูกใช่ไหม
เด็กๆอยู่ด้วยเด็กๆสนุกมากเลย
ยังยัง
ใช่ค่ะเด็ก enjoy
ค่ะเด็กๆไม่ เด็กไม่เครียดเลย
เอาเหรอ
เด็กๆชอบ
ไม่ได้มาหาครูให้ลูกเหรอ
อ๋อที่บ้านพี่ไม่มีเด็กพอดีค่ะไม่เป็นไร
โอเคไม่มีเด็กไม่มีเด็กไม่มี
อ๋อไม่มีหรอกค่ะ
พี่ไม่มีเด็กที่บ้าน
โอ้
ไม่มีเด็ก
เสียดายจัง
หนูจำได้ของพี่จะ
ใช่
เขายังโสดกันอยู่เลยไม่มีเด็ก
มี น้อง น้องยูจินไหมคะ
อ๋ออันนั้นเป็นลูกของ
อ่ะหลานหลานหลานลูกคนอื่น
ข้างบ้านนะคะใช่
มา อุ้ยแต่น่ารักมากเลยค่ะหนูอยากลองเล่นด้วยจังเลยค่ะ
ได้ลองสอนได้เลย
อ่
เออไม่เป็นไร
ลอง
า
ลูก
เจนนี่เขาจะได้เติบโตมาเป็นเหมือนน้องทั้งสองคนไง
อ้าว
ลูกสามารถโหนขื่อได้
อืม
เดี๋ยวพี่จะติดต่องานหนูให้ทั้งแบบทุกอย่างเลยเอ้ยพี่ชอบหนูจังเลยหนูขับรถเข้าป่าอ้อยได้ด้วย
ใช่แล้วก็ลากออกมาจากป่าอ้อยได้
เออ
โอ้เป็นไรได้เหรอ
เป็นอะไรแล้วแล้วสวยมากได้
ได้เป็นล้านเลยเหรอ
ไม่น้องติดสัญญาเยอะ
เป็นล้าน
ไม่เป็นไรแล้วก็เอาตัวที่เขา
ไม่ติด
เอาต่อให้เขาติดทุกอย่างมาไลฟ์เฉยๆไม่ต้องขายของก็ได้
อ่าโอเคคุณติดต่อให้ละ
เอออยากเจอเฉย
คุณติดต่อให้ละ ว่าน้องไม่ต้องมาขายของแค่อยากเจอ
แค่อยากเจอ
ๆอยาก support กับ
แค่อยากเจอ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
คุณครูคุณ อบตอ่ะชอบชอบชอบ
หนูก็ชอบพี่ค่ะ พี่มีแฟนยังคะ
พี่มีผัวแล้ว
นั่นแสดงว่าติดตามตลอด <laughs> คำถามแรกถามว่าพี่ติดตามพี่มีแฟนยังคะแสดงว่าเป็น เอฟ ซี ยู
เขามีคู่จิ้นแบงค์ออยดีมเกม
อ่ะถูกไหม แบงค์ออยกับดีมเกรมคุณจะตอบคำถามนี้ว่า
ดีมเกม
คือจริงๆแล้ว
แบงค์วงแคสกับเกม
เกม
คนไทยนี่เข้าไปเรื่อยจริงๆนะ
เกมอะไรเกม เกม
เกมบอร์ดค่ะ
เกมเกมบอร์ดค่ะ
อ๋อ
เกมบอร์ดอ๋อ
แพ้เกมอะค่ะ เกมไว้เล่น
อ๋อเกมบอร์ด
อ๋อความเป็นจริงคือหนูยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
โอ้ยเขาเป็นดาราสาวเขายังอายุ
อ๋อ
เราก็
หนูไม่ได
เป็นดาราถ้าถ้าเป็
ไม่มี
้
นดาราคือจะมีไม่ได้อยู่แล้ว
อื
ใช่ค่ะ
ม
เราแค่คนเขาจับไปจิ้นกันค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อแต่ความเป็นจริงหนูไม่ได้ชอบเขาเลย
คือจริง ๆ จะพูดว่าชอบหรือไม่ชอบ อันนี้ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
อุ้ยดารามากโอ้ ยิ่งกว่าฮอลลีวูดครับ
โอ้ my god
โอ้โห
มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะเราสองคนยังยังยังเด็กยังน้อยอยู่เออ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เราอยากโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ
พี่อยากให้น้องๆโฟกัสเรื่องงานพี่ขอให้น้องมีแฟนตอนอายุประมาณสี่สิบ
้
<laughs> คือไม่เห็นว่าอยากทำงาน
พี่ว่าหนู พี่ว่าหนูอายุเท่าไหร่คะ
เล่นใจแมงมุมไปหมดแล้วเหรอ
เออเออเออ
พี่ว่าหนูอายุเท่าไหร่กัน
อยู่กาญจนบุรี
อ่ะพี่ว่าหนูอายุเท่าไหร่พี่มองจาก
อ่ะพี่พี่พูดแบบว่าไม่อวยเลยนะ
อ่ะไม่อวยเจนนี่ว่าเท่า
อ่ะครับ
แบบว่าการเองเลยพี่ว่าอาสิบสองอะ
ไหร่
ว่า เจน
อันนี้
ฉัน
นี่
สมองป่ะคะพี่
ว่าฉันว่าคนนั้นน่ะ
อ่ะพี่เบิร์ดอ่ะแป๊บนึง
อันนี้ฉันว่าน้องเสื้อ
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองอ่ะ
เท่าไหร่
สิบห้า
ผมว่าไม่ใช่
เอออันนี้ไม่อวยนะ
ผิดผิด
ดูจากหน้าจริง
ส่วนคนเสื้อน้ำเงินอ่ะ
เท่าไหร่
แปด
แต่กว่า
แปดขวบ
อันนี้
เดี๋ยว
หน้าตาหรือสมองค่ะ
สมองค่ะพี่
ทำไมมันดูเบบีเบใจอ่ะ
ไม่ไม่น่ารักเอาเป็นครูแล้วเหรอเป็นครูสักยี่สิบสองยี่สิบสามเป็นครูได้ยัง
น้องน่ารักมาก น่าจะ
เป็นได้แล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสามปะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามส่วนอบตดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะซัก
หนูเป็นนายกอบตเหรอที่หนูทำท่าแบบเมื่อกี้
อบตเป็นอะไร
รักฟังเพลง
อ๋อ
เป็นอะไรนะ
หนูอายุเท่าไหร่คะตกลง
โอเคเห็นไหมเขารู้เขาเข้าใจกด TikTok เขาไม่บอกตัวเลข
หนูอยากไปเซเว่นเหรอ
เออใช่ค่ะหนูหิว
อะไรนะ
ไม่
ข้าวมาก
เท่านี้ไง
อ๋อยิบเจ
เฮ้ยแล้วทำไมหน้าเด็ก
ฮะ
ไม่ไม่จริงไม่จริง
ไม่เราแล้วการที่อยู่ๆน้องจะต้องเข้าป่าอ้อยอ่ะคือเราต้องทำอะไรอ่ะทำไมน้องได้เข้าไปอ่ะ
น้องมีอ้อย
ไม่ไม่พี่เฟิร์นมัน
เราต้องให้ของเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสิทธิพิเศษที่น้องจะเข้าง่ายๆนะน้องเข้ายังไงอ่ะมันต้องทำยังไงพวกพี่ก็อยากเข้าป่าอ้อยนะพวกพี่ต้องทำยังไง
ไว้พี่ถ้าพี่เจอหนูจ้างหนูเมื่อไหร่นั่นแหละพี่
เออ
อ้าวขอเลขบัญชี
ขอเลขบัญชีเดี๋ยวโอนเดี๋ยวนี้
ขอเลขบัญชีครับ
บอกผู้จัดการว่าส่งเรทกับเลขบัญชีมาส่วนตัวเลยพี่พร้อมโอน
เลย
ครับ ส่งเลยเชื่อพี่
แล้วพี่รู้ว่าน้องติดสัญญาหลายตัวพี่จะหาตัวที่น้องไม่ติดให้ได้
จน
เออ
และต่อถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจริงพี่ก็เอามาเจอ
ได้
เอามาเจอเฉยๆ
อืม
โอเคไหม
ครับ
กราบขอหนูขอขอบพระคุณมากหนูจะต้องเต้นขอบพระคุณคุณพี่
เอา
เราลอง
อาเต้นขอบคุณเต้นขอบคุณเต้นขอบคุณ
เต้นหน่อยเต้นก่อนเต้นก่อน
ไม่เราลองไม่เต้นไหมคะพี่เราลองแบบขอบคุณกันดีๆได้ไหม ฮะ
อะไร
และนี่คือการเต้นขอบคุณเจนนี่นะครับผู้ว่าจ้าง
นี่คนจ่ายอยู่นี่
และคนจ่ายคือคุณเฟิร์นวรรณภา
คนจ่ายอยู่นี่
คุณรอบขอบคุณของเขาว่า
บอกให้ผู้จัดการหนูอะตอบเลขบัญชีมาด้วย
ครับ
พร้อมโอนเขาทำอะไรอ่ะ
หนูทำอะไรลูก
โอ้เขามีดนตรีขอบคุณด้วยนะ เออเออเออ อาจารย์ขอบคุณเขาไม่ดูไปเรื่อยๆพอเขาจะขอบคุณทุกคนประมาณหนึ่งชั่วโมง ไวนอตเซเว่น
พี่ก็บอกให้หยุดพี่
นี่ไงคือที่มาของไวนอตเซเว่น
พี่พี่บอกให้พี่บอกให้หยุดหน่อย พี่ช่วยบอกให้หยุดหน่อยได้ไหมคะ
เอาแล้วแต่หนูจะทำเลยลูก บอกให้เขาหยุดหน่อยเจน
สวัสดีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนดูด้วยนะครับ
อ่ะหนูหยุดก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวขาหัก
เขาสวยเขาแปลก
เขาเก่ง
เขาไม่มีในประเทศไทยมาก่อน
ไม่มีในโลกนี้เลย จักรวาลหาไม่ได้นะแบบนี้
แล้วเขาขี่สามล้อได้เขาพาเข้าป่าอ้อย
เขาเข้าป่าอ้อยซึ่งกูงงมากเข้าป่าอ้อยตอนกลางคืน
แล้วเขาขึ้นไปโหนคือ
ไม่ประเด็นคือไปทำไม
เออ ทุกคนอยากรู้นะครับประเด็นการเข้าป่าอ้อยครับคุณสองคนเข้าป่าอ้อยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนูอยากให้คนไทยได้รู้ว่ากาญจนบุรีของเรา
กาญจนบุรีบ้านเรานะคะ
ใช่
ขึ้นชื่อเรื่องอ้อยมากค่ะ
การ ใช่ค่ะ
โอ้
เย้
โอ้หนูเหมาะสมกับการเป็นนายกอบตมาก
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
ครับก็คืออยากจะโปรโมทว่ามีผลิตภัณฑ์มีพืชผลที่เป็นอ้อยในกาญจนบุรี
ใช่ค่ะคนจะนะคนจะนะ คนกาญจนบุรี
คนกาญจนบุรีนะคะ
ค่อนข้างที่จะปลูกอ้อยกันเยอะค่ะ
โอ้ไม่ไม่แน่ใจหนูติดสบู่หรือเปล่านะ
ครับ
สบู่สบู่
ไม่ตอนเนี้ยคือพี่ต้องคือพี่รู้ว่าหนูติดอย่างหนึ่งคือหนูคงไม่สามารถรีวิวอ้อยที่ไหนได้ใช่ไหม
หนู
ติดสัญญาอ้อยอยู่
ใครจะติดสัญญา
มึงเข้างานก่อน
อ่ะน้องติดสบู่ไหม
จะได้จ้างน้อง
ติดสบู่ไหม
เออ
สบู่เดี๋ยวต้องไปถาม คนรับงาน
บี ถามผู้จัดการเลยติดไหม
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวตอนนี้เขาเขาน่าจะมีช่องทางขึ้นที่หน้าช่อง
ถ้าน้องติดสบู่พี่จะผลิตแชมพูถ้าน้องติดแชมพูพี่จะผลิตยาสีฟัน
พี่เจ อ่าถ้าติดยาสีฟัน
อุ๊ย พี่คะหนูขอยาสีฟันค่ะพี่หนูฟันเหลืองมาก
พี่จะผลิต
จริงพี่เอาจริงอ่ะถ้าพี่ผลิตยาสีฟันที่ทำให้ฟันหนูขาวได้ก็มา
มันไม่
หนูจะใช้เลย
เลย
อ่าเขาท้าทายท้าทายกับระบบ
โอ้ แล้วน้องขายของเก่งหรือเปล่า
ไหนลองขายให้ดูหน่อย
อ่ะสมมุติว่า
อีกแล้ว
อันนี้คือยาสีฟัน
อ๋อ
ยาสีฟัน
นะคะ
ให้น้องมาตอบผู้จัดการหน่อยเพราะผู้จัดการถามคิวน้อง
ตอบผู้
ไป
ผู้
จัดการ
ตอบไป
จัดการหน่อย
หน่อ
ตอบผู้จัดการเดี๋ยว
แล้ว
ย
นี้ไปตอบผู้จัดการเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการ concentrate อยู่เนี่ย
พี่จะโอนเลยนะ
ติดสบู่อยู่เหรอ
ติดไหม
ไม่ติดอะไรอ่ะบีบีติดไหม
ติด ติดสบู่ติดเซรั่ม
ไม่ติดอะไร
ติดวิตามินซีไหม
ทาผิวติดไหม
เขาไม่ทำอาหารเสริม
หรอ ไม่เป็นไรคุยหลังบ้านได้หมายถึงว่าเราอะถามว่าหลังบ้านดีกว่าเผื่อบางอย่างเขา
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องบอกหลังบ้านได้ไหมน้องก็
ได้ได้พี่เข้าใจพี่เข้าใจดาราสาว
ได้ แต่ถ้าติดสบู่เนี่ย
แต่ยังไงเราต้องได้เจอกัน
สมมติติดสบู่อยากฝากผู้จัดการบอกว่าระบุนิดนึงสบู่หน้าสบู่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราจะเหมารวมอะไรอย่างเงี้ยสมมติเซรั่มทาหน้าทาตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะแยกกัน
สบู่ แต่ เออผู้จัดผู้จัดการเขาน่าจะเข้าใจอยู่
เนาะเออ เนาะผู้จัดการ
ติดสบู่มาถูหมูเฮ้ สบู่มาถูหมูเฮ้
อะ
ฮะ
ฮะ
หนู แต่ว่าหนังสั้นมาเล่นได้
ก็คือไม่ต้องถือสินค้า
นี่เดี๋ยวพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นจะสปอนเซอร์ให้พี่
ไม่ต้องถือสินค้าอะไรทั้งสิ้นมาเล่นเฉยๆ
ครับ
อยากเจอเฉยๆ
อยากเจอเฉยๆ
พี่ชอบมากเลยคนผู้หญิงสวยขับพ่วงข้างเนี่ย
น่ารักมากเลยเนาะ
พี่ชอบการที่หนูพาพี่เข้าป่าอ้อยกลางคืนพี่ได้
ใช่
พี่ได้สัมผัสถึงความ
กินไออ้อยไหมคะ
ลึกลับของป่าอ้อย
เออชอบ
เห็นพี่เฟิร์นเขาชอบอ้อยมากนะ
พี่พี่เฟิร์น
หนูเออพี่ชอบกินอ้อย
เหรอ แล้วเธอเคยเข้าป่าอ้อยไหม
จริงไหมคะ พี่เฟิร์นชอบ
ไม่ไม่ไม่ทำไมชอบเฉย
อ๋อ
ว่าชอบกินอ้อยเดี๋ยวหนูจะตัดอ้อยไปฝาก
ไม่มีอะไรเลยแค่แค่ชอบอ้อย
ๆแล้วหนูหนูไปทำงานไหมพรุ่งเนี้ย
ทำค่ะ
หนูไลฟ์แบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะช่วงหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ แต่จะหยุดวันเสาร์อาทิตย์บางทีก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
แล้วแต่บางโอกาส
แต่จริงๆพี่ก็อยากรู้วันที่หนูหยุดพวกพี่จะได้ขึ้นไลฟ์บ้างเพราะมันไม่มีคนดูพวกพี่เลย
เออ
เออเออ
หนูเฟมัสมาก ตอนนี้ยอดคนดูหนูคือที่หนึ่งในประเทศไทยเลยเหรอ
ที่หนึ่งของประเทศ
เนี่ยมีคนบอกอะสุดยอดเลยอะ
พี่ หนูไม่กล้าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าหนูที่หนึ่งตอนไหนยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมันคือ แล้วตอนนี้คนดูหนูเท่าไหร่
แป๊บนึงนะคะ สี่หมื่น
หนูเป็น
สี่ค่ะ
สี่หมื่นสี่
ไม่หนูเป็นที่หนึ่งตอนนี้หนูเป็นที่หนึ่งไลค์ยอดนิยมของประเทศ
สี่หมื่นสี่
ใช่ตอนนี้หนูเป็นที่หนึ่งไลค์ยอดนิยมนะ
เราปักตะกร้าเราปักตะกร้า
ไม่ได้น้องเผื่อติดสัญญา
อืม
นี่ขอโทษค่ะพอดีพี่ก็จะเอาสบู่แต่ขอโทษค่ะ
ไม่แต่เราปักตะกร้าเออ
อืม
เอาเหรอ
แต่ขอโทษนะคะเผื่อน้องติดสัญญา
เออ
เผื่อน้องติดสัญญา
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นเออน้องอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวพี่จะขายของ
ได้ค่
ได้ค่ะ
ดี
ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพวกพี่ทักไปน
ใจมากๆที่ได้พูดคุยกันนะ
ขอบคุณ
ะ
ได้เลยค่ะ
ที่ขอพี่มานะข้าวผัดผักพี่ชอบมาก
นี่ค่ะข้าวผัด
ข้าวผัดหมูข้าวผัด
ข้าวผัดหมู
อ๋อข้าวผัด
หมู ขอบคุณมากๆนะถ้ายังไงหนูไปตอบคิวให้ผู้จัดการหน่อย
สรุปพี่ชอบหนูจริงป่ะคะพี่เจนนี่
ก็เดี๋ยวเราต้องได้ไลฟ์ด้วยกันแล้วก็ต้องได้ถ่ายหนังสั้นด้วยกัน
นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะดีใจนะคะที่ได้เจอ
เอ้ยน่ารักเจอกันนะ ดีใจมากหนูดังมากหนูเก่งมากหนูขับรถพ่วงพาไปป่าอ้อยไปทำไมอ่ะ
เจนนี่มึงลองขึ้นรถพ่วงกับกูไหมแล้วให้น้องขับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ได้นะ
พี่ไม่หนูขับเก่งนะ
หนู
คือพี่หนูดิฟเก่ง
น้องขับเก่งเจนนี่พี่
พี่ไม่
มาก
เฟิร์นขึ้นได้
เชื่อพี่ไม่เชื่อ
ยกล้อข้างก็ได้ด้วยวันนั้นน่ะ
อีกสักรอบได้ปะล่ะ เมื่อกี้มันเป็น เอ ไอ หรือเปล่า
รุ่น limited ค่ะมันจะเรียกดูเฉยๆไม่ได้เลย
เออเขาดังแล้วจะมาให้เขาบิดพ่วงแล้วมันต้องทำยังไงหนูถึง
เออ ต้องยังไงยังไงถึงได้ดู
หนูถึงจะได้ขี่ให้พี่ดูอ่ะ
พี่ต้องจ้างหนูก่อน
ยังไงอย่างเช่น
จ้างอะ
ก็จ้าง
อย่างเช่น
ก็จ้าง
แล้วไง
ก็จ้างนี่ไง
แล้วเนี่ยพร้อมโอนเลย
เออ ฉันพร้อมโอนนะ
อะไรนะคะ
พร้อมโอน
พร้อมโอนเลย
ที่อยากดูเหรอ
ส่งเลขที่บัญชีมาก็คือโอนเลยอ่ะ
พี่เขาอยากดูปะก็อีกสักรอบสักเล็กสักน้อย ให้พี่เขา
แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเลียนแบบนะคะพี่เจนนี่อย่าไปทำกับน้องยูจินเด็ดขาดเลยนะคะ
โอเคครับโอเคครับเจนนี่สัญญากับน้องก่อนว่าจะไม่ทำ
ไม่ต่อให้ไม่พูดพี่ก็ไม่ทำ
ฉันชอบการกระโดดขึ้นรถเจนนะ
อ่ามา ไม่แต่อยากให้พี่เฟิร์นนั่ง
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะตั้งใจดู
อ่า ดูสิ
อ๋อเราต้องไปให้ของขวัญ
ให้ของขวัญเขาก็จะ
เลยเลยค่ะพี่
ขับรถวนแล้วก็เข้าป่าอ้อยเก่งมาก
เราต้องขอบคุณเขาบ้างขอบคุณคะ
ขอบคุณคร่ับเราต้องให้ของขวัญอะไรนะ
พี่ไม่เคยเห็นใครแปลกเท่าหนูเลยอ่ะ
หนูก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแปลกได้เท่านี้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากๆนะอุตส่าห์ขับรถให้ดู
นะคะขอบคุณนะคะ
เอาก็มึงบอกให้กูขอบคุณอ่ะเจน กูก็ขอบคุณแล้วมึงก็ขำกู
ขอให้โด่งดังร่ำรวยนะเดี๋ยวมา
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ต่อยอดกัน
เดี๋ยวมาเจอกันกับพี่เจนนี่กับพี่เฟิร์นกับพี่อเล็กนะคะ
แล้วเจอกันนะอยากเจอมาก
หนูรับคิวก่อนนะ
รับคิวสัญญาก่อน
ทุบนะ
ไปดูคิวแล้วเดี๋ยวตอบมานะ
ได้ครับผม
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้เจอนะคะขอบคุณนะคะ
น้องแปลกมากเลย
แปลกจริงแปลก
ใช่
พี่จะไม่ให้ยูจินดูช่องน้อง
แปลก
พี่คะยูจีอาจจะชอบซิ่งซิ่ง
ไม่แต่เขาเป็นครูสอนเด็ก